สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบันทึกความทรงจำนะครับ ถึงที่ดินที่อยู่ที่สุพรรณบุรีนะ อันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ รู้สึกชอบนะ เป็นแปลงที่ 2 ในชีวิตเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้จองเนาะแล้วก็ได้ซื้อนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยจะมีพื้นที่อยู่ประมาณ 2 ไร่นะครับ อยู่ที่ตำบลนิคมเกษียวอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ บริเวณที่ดินที่เราซื้อไว้นะครับสุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือเป็นแปลงสุดท้ายเลยที่ใกล้กับเชิงเขานะครับ ซึ่งให้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยมากๆเลยทีเดียว
บริเวณนี้นะครับจะเป็นที่ดินที่เราเพิ่งซื้อใหม่นะครับ ก็ จะ อยู่ที่ประมาณ 2 ไร่นะครับ โดยจุดเริ่มต้นนะขออนุญาตหันกล้องก็คือตรงเสาหมุดเล็กตรงที่พื้นนะครับ แล้วก็จะไล่ยาวไป จนถึงสุดรั้วข้างหลังเลยนะครับ แล้วก็วิวก็จะเห็นเขาซ้อนกัน นี่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็เห็นตีนเขาด้วยบริเวณทางขึ้นนะ นี่นะครับ ไปจนถึงตรงเขตแนวตรงต้นสนตรงนี้นะครับ ไล่ขึ้นมาจนเสาหมุดนู้นเลย นั่นคือที่เรานะครับ อันนี้เราจะลองเดินเข้าไปดูนะครับว่าภายในเป็นไงเนาะ ต้นสนต้นนี้สูงประมาณ 5 เมตรถึง 6 เมตรได้นะครับ คือ ต้นใหญ่แล้วนะอาจจะสั่นนิดนึงนะเพราะว่าเดินปกติไม่ได้นะครับ ใช้ไม้เท้าเดินนะ โอเค เนี่ยบรรยากาศก็จะสวยมีเสียงนกร้องนะครับ ริมเขา เดี๋ยวเราจะดู insert แบบที่ไม่เปิดโหมด Super Steady ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ชัดกว่านี้นะครับ นี่อันนี้คือเราเดินมาตรงต้นสนเลย ที่มีตรงกลางแปลงเลยนะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาน้อง อยากล้อมน้องออกไปอีกที่หนึ่งนะครับ แต่แบบไม่อยากให้น้องตายเนาะเพราะว่า น้องต้นใหญ่มากนะครับ สงสารนะครับ ดูความหนานะครับเดี๋ยวให้ดูความหนา เนี่ยนะ หนาไหม หนานะครับ ต้นสนน้องต้นใหญ่มากนะครับ แต่ผมจะถ่ายเป็นแบบ กล้องเลนส์ปกติดีกว่าเนาะ แต่มันจะสั่นหน่อยนะ แต่ว่ามันจะชัดกว่านะครับ ต้นนั้นก็จะเป็นต้นที่มีมาในแปลง น่าจะเป็นต้นกระปะพฤกษ์นะครับ เขาจะมีอยู่ 1 2 3 4 ต้นนะครับ จุดเด่นก็คือจะมีดอกไม้สีชมพูอยู่ด้านบนนะครับของต้นไม้ ตอนนี้เรามีการดูตำแหน่งนะครับ บริเวณหน้าแปลงตรงทางเข้านะครับ จะเป็นทิศเหนือนะครับ นั่นหมายความว่าตรงทางถนนเข้ามาที่เรานะครับ จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็บริเวณท้ายแปลงจะเป็นทิศใต้นะครับ ส่วนบริเวณขวามือของผมตรงนี้ จะเป็นทิศตะวันตกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ วิวรอบๆคือค่อนข้างสวยสวยนะครับ สวยมาก โดยเฉพาะแบบตีนเขาบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวซูมมาให้ดูใกล้ๆ ก็คือเขาจะแบบตีนเขาจ๋าๆเลยนะครับ แล้วก็มีสวนต้นไม้ตรงนู้นด้วยนะครับ นี่นะครับ สวยมาก เราจะเห็นเขาตรงนู้นด้วยนะครับ บริเวณทางจากถนนเข้ามานะครับ มาเยอะนิดนึง ถ้าสมมุติว่าเรามีแผนที่จะปลูกบ้านบริเวณหน้าบ่อนะครับ ตรงนี้ก็จะกว้างประมาณ 5 เมตรได้นะครับ หมายถึงจากเสานู้นนะครับ ที่อยู่ในที่เราเนาะ มาจนถึงบริเวณตรงเนี้ย ก่อนบ่อเนี่ยก็จะประมาณ 5 เมตร แล้วก็ความยาวนะครับ จากตรงเสาเนี่ยมาจนถึงหมุดทางเข้าที่นะครับ บริเวณตรงนี้ครับ มันถมที่ได้เนาะ ถมให้สูงนะครับ ถมให้สูงเพื่อวางบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บริเวณตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ5คูณ15มั้ง แต่ตรงนี้ต้องถมให้สูงนะครับ เพื่อที่จะได้เสมอกับตรงทางเข้าเนาะ เพราะทางเข้าเราเป็น slope นี้นะครับ เราก็จะถมตรงนี้ให้สูงเพื่อจะได้เสมอกันนะครับ ก็จะได้เป็นแบบที่วางบ้านอะไรเงี้ยเนาะ มันก็จะสูงๆหน่อยเนาะ พอวางบ้านปุ๊บมันก็จะแบบเห็นวิวเขาบริเวณรอบๆนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นแบบรอบๆเลยครับ ตรงนู้นก็สวยนะ เนี่ยมันตรงถนนตรงนี้มันไม่ใช่ถนนนะครับ มันคือที่ในโฉนดของเรานะ เพราะนั้นเราก็จะกั้นด้วยนะครับ กั้นจนถึงตรงไร่อ้อยตรงนี้กั้นออกมานะครับ อันนี้เป็นทางในที่เรานะครับ ซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าเป็นถนนเข้ามาในแปลงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ถนนในแปลงเนาะ มันคือเนื้อที่เรานะครับ เพราะนั้นตรงนี้เราก็จะกั้นรั้วด้วยนะครับ ไปจะถึงนี่ตรงนี้ <laughs> เพื่อนเอามาตั้งกั้นไว้ให้ ไม่ให้ขับรถผ่านเนาะ เพราะมันคือเนื้อที่ในที่แปลงเราเนาะ และด้านหลังที่ก็จะเห็นเขาที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ สวยมากตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีหมาเพื่อนบ้านดังนิดนึง เดี๋ยวพอเป็นมิตรกันก็จะไม่มีแล้ว <laughs> เป็นมิตรกันมันก็จะไม่ดังให้เห่าเนาะ อันนี้คือเพื่อนกำลังที่จะทำในส่วนของรางวัดแหละ เหมือนกับว่าจะดูไซซิ่งนะครับ ว่าเรามีแผนที่จะปลูกทำสวนทุเรียนนะครับ ตรงนี้ ซึ่งเนื้อดินนะครับ ดินตรงที่เป็นถนนเนี่ยก็จะเป็นดินหินเนาะ ดินลูกรังนะครับ ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะปลูกทุเรียนได้โดยเฉพาะตรงนี้นะ เนี่ยครับ หมุดของเราก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ใกล้ๆนิดนึงจะได้เห็นเขาชัดๆนะครับ ว่าแบบอารมณ์เขาประมาณไหนเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขาอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ชัดด้วยในวิวเขาตรงนี้ครับ แต่ในที่เรามีต้นสนเนาะ สงสารน้องนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูว่า ทำไงเพื่อไม่ให้ตัดน้องเขาออกนะครับ เนี่ยตอนนี้กำลังล้างวัดเส้นนะครับ เพื่อที่จะแบบระบุตำแหน่งว่าเราจะปลูกทุเรียนได้กี่ต้นอะไรเงี้ยนะครับ โดยการเว้นระยะห่างจาก ข้างบ้านนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเว้นระยะห่างนิดนึงตรงนี้นะครับ เพื่อนก็จะอยู่ยันนู่นเลยนะครับ มันยาวเป็น100 เมตรนะครับ เพื่อนก็จะอยู่ไกลหน่อยนะครับ จากทางเข้าไปตรงนู้นนะก็คือค่อนข้างไกลอยู่นิดนึงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในแปลงตรงนี้นะครับ ก็จะมีต้นสน หลายต้น มีมะพร้าวต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ตรงกลางที่ <laughs> ก็ยังไม่รู้ว่าเอาไง เดี๋ยวถ้าแบบต้องใช้พื้นที่ก็อาจจะต้องแบบ เอาน้องออกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะเดี๋ยวเรามีแผนจะปลูกมะพร้าวอยู่แล้วด้วยนะครับ เนี่ยวิวค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตรงนี้ จะให้ดูในกรณีที่แบบว่า เราถ่ายรูปที่โดยไม่ได้เปิดกันสั่นนะ เพราะนั้นเลนส์ ultra wide จะค่อนข้างกว้างนะครับ เดี๋ยวลองเปิด นี่ครับ ก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้น เขาอาจจะลูกเล็กหน่อย เกินสายตานะ เพราะสายตาเราอ่ะจะเห็นเขาใหญ่มาก แต่ด้วยเลนส์ ultra wide นะครับ มันจะทำให้เราเห็นกว้างขึ้น แล้วก็เขาเล็กลงนะครับ เขาใหญ่แบบไหนเหรอ ในสายตาก็จะประมาณนี้ เนี่ยครับ นี่ครับ เขาก็จะใหญ่ประมาณนี้คือระดับสายตานะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้เลย นี่นะครับ ก็จะเห็นมีต้นสน ต้นนั้นจะเป็นต้นจามจุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ่อตัว L ด้วยนะ ซึ่งอยู่ตรงนั้นจะแบบเป็นยังไงนะ ตอนนี้หญ้าเยอะมากนะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นที่ไร่มัน นะครับ ของชาวบ้านนะครับ หมาเยอะมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวไปดูร่องน้ำกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ตรงนี้เป็นร่องน้ำของเรานะครับ ทรงตัว L น่าจะยาวหลายสิบเมตรเลยนะครับ ยาวมากนะครับ ผมให้ดูใกล้ๆ นี่ครับ อันนี้เหมือนฝนตกเมื่อวานนะครับ มันก็เลยรู้สึกเหมือนน้ำเยอะเนาะ แต่ว่าอาจจะขุดให้ลึกกว่านี้นิดนึงนะครับ อันนี้เราเห็นลมพัดแล้วนะ ลมเริ่มมานะครับ ต้นสนเริ่มเอียงนะครับ ลมน่าจะมาจากทิศตะวันตกนะครับ ไอ้ทิศใต้ ตรงนั้นคือทิศใต้นะครับ ลมก็เลยมานะ โทษที ลมมาจากทางทิศใต้นะครับ คือท้ายเขาเนาะ ตรงนี้ก็จะดีหน่อย บริเวณมุมหนึ่งมันจะมีเขาบังลมให้เรานะครับ แต่ตรงนั้นน่าจะเป็นทิศนะทิศใต้ทิศเหนือ ตรงนั้นทิศตะวันตกนะครับ ตรงเขาเนี่ยทิศตะวันตก เนี่ยก็จะเห็นว่าต้นสนมีลมพัดเนาะ เขาจะเอียงไปทางทิศเหนือนะครับ แสดงว่าลมมาทางทิศใต้เนาะ ทิศใต้จริง ลมมาทางท้ายที่ แสดงว่าถ้าปลูกบ้านหันไปทางท้ายที่ก็จะได้รับลมเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ต้นกะลาประพฤกษ์นะครับ ใกล้ไปปะใกล้ไปเอามาหน่อย คือต้นใหญ่มาก จุดไฮไลท์ก็คือดอกที่อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ดูบ่อนะครับ บ่อด้วยสายตานี่คือแบบ ใหญ่อะเนี่ย นะครับ ค่อนข้างใหญ่ จากระยะบ่อตรงโคนต้นบ่อซ้ายไปขวาเนี่ย คือตัวบ่อน้ำเนี่ยประมาณ3เมตร แล้วก็ซ้ายขวาอีกอย่างละเมตรนะ น่าจะประมาณ5เมตรนะ 5-6 เมตรได้เลยครับ ตรงบ่อ ที่เราเห็นนะตรงนี้นะครับ เนี่ยที่ผมยืนนะครับ 5-6 เมตรได้เลยบ่อของเขานะครับ อันนี้คือบริเวณตรงกลางแปลงนะครับ นี่ ก็จะมีบ่อน้ำ ซึ่งบ่อน้ำน่าจะขุดให้ลึกขึ้นนะครับ เพราะว่ามัน ตะกี้เห็นน้องหมาลงไปแล้ว แค่ครึ่งตัวน้องหมาเองนะ เพราะนั้นน่าจะเก็บน้ำได้ไม่เยอะนะครับ อาจจะต้องจ้วงขึ้นเนาะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับ ก็เตี้ย น่าจะเป็นที่ขังของน้ำ เวลาปลูกต้นไม้อาจจะเสี่ยงนะครับ ที่จะไม่รอดได้ เราจะเดินไปท้ายแปลงเลยนะครับ ไปดูบรรยากาศท้ายแปลงว่าเป็นยังไงนะครับ กัลปพฤกษ์นะครับ นี่คือบริเวณท้ายแปลงนะครับ นี่ เขาสวยมาก นะให้ดูวิวทางด้านหลังมองไปด้านหน้าบ้างนะครับ ก็จะเห็นเขาบริเวณตรงนู้นด้วยนะ แล้วก็เห็นร่องน้ำที่ชัดเจนมากขึ้น ตัดภาพมาที่ด้านหลังก่อนนะ เนี่ยครับ เห็นวิวเขาสวยๆ อันนี้บริเวณท้ายแปลงนะ ระดับสายตาก็น่าจะประมาณนี้ครับ นี่คือระดับสายตานะ เขาระดับสายตา นี่นะครับถ้าเทียบกับคนบ้างเนี่ยคนเดินเห็นเขาไหม คนกับเขานะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่าเขาค่อนข้างชัดเจนมาก นี่นะครับ คนกับเขานะครับ แล้วก็มาดูบ่อของเรา นี่ครับ บ่อข้างหลังกว้างมาก กว้างเกินนะครับ ก็จะมีแบบแต่มันไม่ลึกเนาะ มันก็ลึกอยู่นะ แล้วก็จะเป็นลักษณะตัว L นะครับ เป็นลักษณะตัว L แล้วก็ไล่ไปเลยนะครับ ยาวไปยันข้างหน้าเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวเราเดินให้ดู นี่ครับ ก็จะเห็นร่องน้ำประมาณนี้ แต่ว่าตัวร่องน้ำก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ถ้ามองตรงนู้นก็จะเห็นว่า เห็นพื้นนะ ไม่ค่อยลึกนะ เดี๋ยวต้องจ้วงให้ลึกกว่านี้ จะได้จุน้ำได้เยอะนะ ท้ายแปลงนะครับ นี่คือบรรยากาศห้วยท่าเดื่อนะครับ น้ำแห้งไปเยอะมาก แต่ว่าวิวยังคงสวยอยู่นะ ก็จะเห็นเขาเห็น คิดว่าถ้าน้ำเยอะนี่น่าจะสวยมากเลยนะครับ
นี่ก็คือเป็นการบันทึกความทรงจำนะครับสำหรับที่ดินนะที่ต่างจังหวัดนะครับที่ซื้อไว้เป็นแปลงที่2นะครับ ถ้าเรามีโอกาสพัฒนาที่ดินแปลงนี้เมื่อไหร่เราจะมาอัปเดตบันทึกความทรงจำแล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับแบ่งขายที่ตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเรามีแปลงหลายแปลงนะครับที่น่าสนใจมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ว่าจะเป็นที่ดินที่มีสวนผลไม้ภายในแปลงที่ดินที่มีวิวเขาชัดๆที่ดินที่มีบ่อหรือสระภายในแปลงตัวนี้ก็สามารถสอบถามได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แปลงที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับก็คือแปลงที่ดินที่ติดลำธารนะครับมีหลายไซส์ให้เลือกตั้งแต่200ตารางวาไปจนถึง2ไร่นะครับอันนี้สามารถเลือกได้เลย ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ แปลงที่ดินนะครับเข้ามาจากถนนลาดยางเนี่ยไม่ไกลมากนะครับแล้วก็ใกล้กับตลาดนัดใกล้กับชุมชนมีเพื่อนบ้านด้วยครับ และนี่คือภาพถ่ายบางส่วนนะครับของสถานที่จริงณเวลาเรายืนที่หน้าพื้นที่ส่วนรีวิวโดยละเอียดนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีตามมาต่างหากนะครับ โดยจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับอันแรกก็คือเห็นวิวเขา ในระดับหนึ่งนะครับก็คือไม่ใกล้และก็ไม่ไกลจนเกินไปครับจุดที่2ก็คือทุกแปลงในที่ดินนะครับจะมีรางน้ำเนี่ยร่องน้ำไหลผ่านนะครับซึ่งถ้าเป็นช่วงหน้าน้ำเนี่ยจะให้ความร่มรื่นและบริเวณตรงนี้นะครับน้ำไม่ท่วม บนพื้นดินเนี่ยก็เป็นดินที่ดีนะครับสามารถเพาะปลูกต้นไม้ได้สามารถทำบ้านสวนบ้านพักตากอากาศวิวเขา หรือจะทำเป็นบ้านวัยเกษียณก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แปลงที่ดินนั้นใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติพุเตย หุบเขาวง เขื่อนกระเสียว หาดทรายท้ายเขื่อน ที่มีคาเฟ่สวยๆสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมาย สำหรับเพื่อนที่สนใจนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดนะครับ @130npugy นะครับ เพื่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับหรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 097-157-9176 นะครับโทรมาก็สามารถ ทักได้เลยว่าสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่นะครับเพื่อเราจะได้แนะนำหรือนัดดูสถานที่เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็เป็นหนึ่งในลูกค้าเนาะหรือว่าคนที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ ที่ทำบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับ แล้วก็ได้มีการซื้อไว้แล้วด้วยนะ ในที่สุพรรณเนี่ยแหละอำเภอด่านช้างตำบลนิคมกระเสียวที่นี้นะครับ ใกล้ๆกัน เพราะนั้นเนี่ยรู้สึกชอบในที่นี้นะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์มาบอกต่อนะครับเพื่อนๆเนี่ยมีความสนใจ อยากจะหาที่ดินทำบ้านสวนหรือบ้านตากอากาศ ก็ลองติดต่อมาดูนะครับ